ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราทุกคน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถซีดานระดับตำนานที่อยู่คู่ตลาดมานานหลายทศวรรษ นั่นก็คือ Honda Accord รุ่นใหม่ปี 2026 รถรุ่นนี้ถือเป็นมาตรฐานของรถซีดานขนาดกลางมาโดยตลอด โดยจุดเด่นด้านความสะดวกสบาย ความน่าเชื่อถือ สมรรถนะ และความคุ้มค่า ซึ่งในรุ่นปี 2026 Honda ได้พัฒนาให้ Accord ดูทันสมัย ประณีต และตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้ขับไปทำงาน เดินทางกับครอบครัว หรือขับทางไกล Accord คันนี้ก็พร้อมจะเป็นรถคู่ใจของคุณได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากภายนอก 2026 Honda Accord ให้ความรู้สึกสุขุม หรูหรา และสปอร์ตมากขึ้น ดีไซน์ตัวถังมาในเส้นสายที่เรียบคม พร้อมสัดส่วนที่ดูเตี้ยและกว้าง ทำให้รถดูมั่นคงและมีภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับไฟหน้า LED ทรงเรียว ให้ลุคทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงหน้าที่ดูมีมิติ และเส้นสายด้านข้างที่ลื่นไหล ช่วยทั้งความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ที่ออกแบบอย่างลงตัว ทำให้ Accord ดูหรูและทันสมัยไม่แพ้รถระดับสูงกว่า ภายในห้องโดยสารของ Honda Accord ปี 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความสบายและการใช้งานจริง วัสดุที่ใช้ให้สัมผัสพรีเมียม งานประกอบแน่นหนา และการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบเข้าใจง่าย เบาะนั่งให้ความนุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดี เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังกว้างขวาง นั่งได้อย่างสบายแม้ผู้โดยสารรูปร่างสูง อีกทั้งกระจกบานใหญ่ยังช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งและโล่งมากยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี 2026 Honda Accord มาพร้อมระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยให้คุณเข้าถึงระบบนำทาง เพลง และแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างสะดวก หน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิตอล แสดงข้อมูลชัดเจนและอ่านง่าย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมากมาย เช่น แท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต USB หลายตำแหน่ง และระบบปรับอากาศที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ ทั้งหมดนี้ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย Honda Accord ปี 2026 ยังคงโดดเด่นด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงที่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตา เทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานอย่างนุ่มนวล ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางหลวง Accord ยังคงเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และรุ่นใหม่นี้ก็ยกระดับมาตรฐานขึ้นไปอีกขั้น ด้านสมรรถนะการขับขี่ 2026 Honda Accord มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้การตอบสนองดีและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ อัตราเร่งมาอย่างนุ่มนวลแต่มั่นใจ ช่วงล่างถูกปรับจูนให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี ทำให้การขับขี่นุ่มสบาย แต่ยังคงให้ความมั่นคงเวลาเข้าโค้ง พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดี ควบคุมง่าย ทำให้ Accord เป็นรถที่ขับสนุกและไม่เหนื่อยแม้ต้องขับเป็นเวลานาน ในเรื่องราคา Honda Accord ปี 2026 ยังคงรักษาจุดเด่นด้านความคุ้มค่าไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน พร้อมออปชันและฟีเจอร์ที่ให้มาอย่างครบครัน มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามงบประมาณและความต้องการ ไม่ว่าคุณจะมองหาความคุ้มค่า เทคโนโลยีล้ำสมัย หรือความหรูหราในระดับที่เหมาะสม Accord ก็มีตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณได้ โดยรวมแล้ว 2026 Honda Accord คือรถซีดานที่พัฒนาขึ้นอย่างรอบด้าน ยังคงเอกลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและใช้งานง่าย พร้อมเสริมความทันสมัย ความสบาย และสมรรถนะที่ดีขึ้น เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสมดุลระหว่างการใช้งานจริง และความพรีเมียมในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบรีวิว 2026 Honda Accord แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆจากเรา ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ